สุขีมันเสมอมันเกลือไม่สุขอยู่เหลื่อมเสมอดำดังกันสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่ซิดเบ็ดทั้งเบ็ดทั้งปืน มาเปิดคลิป YouTube พาพี่น้องมาเบิ่งว่าหาปลาทะเลมื้อนี้เป็นจั่งใดสิหมานบ่ พ่อใหญ่ซิดเบ็ด อยู่บ้านบ่ได้ มีแต่ฟ้าแต่ฝนแต่ลม บ่มี แดดสิส่องพอสิไปหายิงปลา พ่อใหญ่ซิดเบ็ดก็มักยิงปลาล่ะมื้อนี้ก็ได้เปลี่ยนเส้นทาง มาที่ภาคตะวันออก หม้องนี้หม้องใดฮึ
หาดแม่รำพึง
เออ หาดแม่รำพึงนะครับ จังหวัดระยอง มาหาปลา เอาแหมานำเป็นแหที่ว่าสิหาปลาอั่น ขาวน้อยปลาทะเลมาก้อยใส่ไข่ก้อยใส่มดแดงกินสิสมหวังบ่น้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาชมกันเด้อ YouTube พ่อใหญ่ซิดเบ็ด เด็กน้อยก็เบิ่งดีพ่อใหญ่กับพ่อเฒ่าก็เบิ่งดีผู้เฒ่าผู้โอเบิ่งแล้วลืมคาว ผู้บ่าวผู้สาวเบิ่งแล้วลืมชู้เด็กน้อยเบิ่งแล้วรู้เซาดื้อเซามึน ไปเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้พ่อใหญ่ซิดเบ็ดสิหมานบ่สิได้กินก้อยปลาทะเลบ่ไปไปเบิ่งนำกันครับ
น้องปานมานี่ลูกอย่าไปไกลป้ามานี่มานี่มาใกล้ๆนี่
หลังจากไปหาปลาตึกแหอยู่ทะเลเมื่อกี้นะโอ้ยคลื่นก็แห้งหลายพี่น้องได้กินอีหลีครับปลาทะเลเนี่ยเบิ่งบ่ได้กินปลาแหหรอกกินปลาร้านค้าเพิ่นนั่น สั่งร้านค้าโอ้พุ่นน่ะปลาหมึกโตบักใหญ่ย่างมาให้พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างดี
ปลาอีฮื้อ
อ่า อันนี้ก็กุ้งทะเลมันยำยำรวมอืมข้าวผัดข้าวผัดกุ้งยำผักรวมนี่แหละและคือพ่อใหญ่ได้กินอาหารทะเลก็บ่แม่นญ้อนฝีมือของพ่อใหญ่หรอกอ่าญ้อนอ่าสั่งร้านค้าเพิ่นนั่นล่ะบ่หมานพี่น้องเอ้ยตึกแหปลาทะเลจั่งใดจั่งบ่หมานน้ำกว้างน้ำใหญ่กะตะกดปลาแล้วบ่มีจักตัวนำฝั่งอยู่ไสจั่งสิได้เนาะอ่าสำหรับผู้เข้ามาเบิ่งของอั่น YouTube พ่อใหญ่เป็ดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพ่อใหญ่มักหลายยอดยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมื้อเล็กละน้อยพ่อใหญ่ดีใจแท้ๆเอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ